พอที่ผมครับผู้คนที่สองครับเริ่มเล่นแล้ว หมายเลขสิบเป็นใครเป็นพุทธธร สิบห้า สิบห้า เป็นทางด้านซามูเอลนะครับซามูเอลครับหมายเลขสิบห้า หมายเลขสอง เป็นทางด้านณัฐพงศ์ มาดูผู้เล่นของทางด้าน เอส แอล เอ็ม บ้างครับ เอส แอล เอ็ม
ไอ้แปด ให้ง่าย
โอ้ยหลายเลขของ เอส แอล เอ็ม นี้ ดูยากไปครับดูยากไป เพราะว่า สกรีนเสื้ออย่างนี้ดูยากครับดูยาก มาที่ มาลีอุปถัมภ์ชัยภูมิ ต้อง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 ดูดีๆครับเพราะว่าผู้เล่นของทางด้าน เอส แอล เอ็ม นี่ บอกเราครับมองไกลๆไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลย มาที่ทางด้านมาเลยครับมาเลขสิบนี่ชัดเจนครับพุทธธร นะพุทธพรครับ ของมาลี ออกไป ลงนี้ลองส่องไกลดูว่า ขอทักทายดูบ้าง มา เอส แอล เอ็ม เอ เอ็ม เป็นไงครับ เอส แอล เอ็ม คืน พลิกพลิกว่าได้ เอส แอล เอ็ม และทางด้านกสิดิตปลายแย่ง และลูกนี้ ได้ไหมยังไม่ได้ครับต้องทิ้งบอลออกไปก่อน
แมงบ่ดรอปลงไปเอาไอ้อะ
ของ เอส แอล เอ็ม
อย่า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 ถ้าถ้าพี่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาลงเจ้านะ เจ้าเองแค่อีกกูบอกเลย
มาลี
แล้วมันแค่นี้พร้อมกันแต่ขึ้นไหล ไฟมารวมกัน
มาเลยไม่เลยครับตรงนี้ โดน โดน เอส แอล เอ็ม ออก นี่คือณัฐพงศ์ ณัฐพงศ์ย้อนกลับมาเป็นซามูเอล
แมงบักคาเต้นแมงไม่ย่านเลยอะ
ซามูเอลครับ
ตำตั้งจะผัก
นันกุมารี น่าจะเป็นเชื้อสาย อะไรล่ะ ตัวก็คือเชื้อสายแขกนะครับเนี่ย ซามูเอลเนี่ย อ่าความได้ครับลูกนี้เอาฟาวไหม ฟาวครับฟาวไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอย แต่สีดีครับถูกต้องฟาว
ไอ้อย่างกูยังไม่ได้แพนกล้องมาฟังนี่เลย
ไอ้ประตูเราที
และนี่ครับซามูเอล
เฮ้ยสองคนเนอะ เฮ้ย ซ้ายซ้าย
อ่าไม่ถอยห้าหลังก็ต้องถอย
น้อย
มาแล้ว มาเลยอยู่สาม สามบุเอลยกลูกนี้ ยังไม่มีอะไรครับยังไม่มีอะไร และ ทางด้าน
ไกลแฟต
S L M S A ครับสามเลี้ยวออก มาเลย คิกิน เอา ลูกนี้ ดูที่กรรมการว่า ลูกนี้ไม่โดนผู้เล่นของทางด้าน มาลี เพราะฉะนั้น เอส แอล เอ็ม จะได้ ส่ง ผู้รักษาประตูของ เอส แอล เอ็ม ส่งมาลูกนี้ ยังยังอยู่กับซามูเอล เออ แล้วออก โอ้ยติดซามูเอล ได้เตะกินกินกินเด้งขึ้นมานิดหนึ่งครับเปิดแล้ว โอ้ยหมายเลขยี่สิบสามเป็นบัณฑิตนะครับจะต้องจำให้พิเศษครับ เอาว่าถ้าอยู่ไกลๆนี่มองไม่เห็นจริงๆครับหมายเลขของท่านด้าน เอเอ็ม อาที่ใครอาที่ทางด้านพุทธ พุทธพร อ่า จะไปยังไงลูกนี้ บัณฑิตคืน รู้สึกว่า บาลีต้องปีมาลีโอย อ่า
อะไร
มีเหลืองเกิดขึ้นแล้ว และลูกนี้ซามูเอล
ถ้ามาตัดอะหายแทบเมื่อกี้
มีซามูเอลมีพุทธพร กสิดิต
เราไป เราไปดูภาพสโลว์โมชั่นเนี่ย
ไหล ติด ยิงอีกโอ้โหเบิร์ดออก
นี่ยังวะไม่ได้บุกเขาเลยเนี่ย เอาใจเย็นเนอะคนละคาด
รับโง่ๆตัวแม่นเนี่ย
เออ เล่นไม่ได้กันเลย
ยาวไม่ยาวไม่ยาวครับลูกนี้ไหล ยังไปติดทางด้านณัฐพงศ์ และ เอส แอล เอ็ม ถือล็อกไป หาที่ยี่สิบแปดครับเป็นสุรัตน์ สุรวัฒน์และ ยิงครับนี้จะกดไม่ลงครับยังกดไม่ลง พลิกมา ลูกนี้หลุดไม้เป็นพุทธพรยิงลูกนี้
ยงยันแม่งโคตรแข็งบักแปดยูนี่แม่งโคตรออน รักโคตรบักไฟ บักแปด
ออกบอลมาแล้ว มาอยู่ที่ ซามูเอล ของทางด้าน มาลี ซามูเอล ซามูเอลมาให้กับทางด้านกาซินิกาซินิเปิดไปหน้าประตูโอ้โห ได้ยิงครับแต่ไปโดนผู้เล่นของทางด้าน เอส
มามามา
แอล เอ็ม ออก
ว้ายจานมีกู ซุปเปอร์สตาร์หวานเจี๊ยบ ไอ้เหี้ยถ้ามันสูงอ่ะกูว่าเล่นดี
โอ้ยบอลพวกนี้ก็คู่ขี้สูสีอีกแล้ว
โอ้ทำมันสูงแล้วแม่ง
เปิดมา โอ้ลูกนี้ไม่ทัดครับไม่ทัด
คาดบอลโคตรดีอ่ะ
และ
เต้นดรอป
เอส แอล เอ็ม เปิดมาเอาแล้วมาลีโอ้ยไม่เข้าทางด้านซาเบล เอส แอล เอ็ม เอส แอล เอ็ม ทางนั้นตรงนี้โอ้ยยกมาอย่างนี้ ขยับไปก่อนครับผู้เล่นของด้าน เอส แอล เอ็ม โอ้โห มาอีกชุดหนึ่งแล้ว มีทางด้านอภิชาติ สามสิบสี่ต้องดูครับต้องดูครับแม่ เปลี่ยนเป็นชุดอย่างนี้ผู้บรรยายก็ต้องเช็คผู้เล่นอีก สักโอ้ มีใครครับมีธีระเมธ อีธีระเมธมีหมายเลขหกเป็นอภิชาติ เนี่ยผู้บรรยายต้องทำการบ้านอีกแล้ว สิบเอ็ดเป็นสุภวัฒน์ สุภวรรณ
โอ้ย
อ่า ชุดที่สองของมาลี
แม่งไกลป่วยดีกว่า
โอ้ยลูกนี้ สิบเอ็ดเป็นสุภวรรณ
เสียไม่ได้เว้ย
สุภวัฒน์ ยามา ธีระเมธมาแล้วไอ้ตัวเล็กของทางด้าน เอส แอล เอ็ม ลูกนี้ เอส แอล เอ็ม มาที่มาลีอ้าวดึงสวยครับ เป็นทางด้านสุภวัฒน์สุภวัฒน์ต่อไปทีมไปครับลูกนี้ มาลี ไหล ไหลอย่างนี้ โอ้ยสุดท้าย ธีระเมธแสออก ยก สุ
โอ้ยสุรวัตร
ธีระเมศ อ้าว
โอ้ไม่ให้วะ
อ้าว ต่าง ฝ่ายต่างเสียกันขบวน และลูกนี้
ไปดิ
เบียด
ไปดิ
ถอยถอยเบียดได้ เป็นสุภวัฒน์ครับเบียดได้
ตามบอลมามีด้วย
มาลี มาลีออกบอลแล้ว
ตาบอล
มาลี เป็นทางด้าน จะ จิรลิน จิรวินโอ้โหชื่อ มาลี ไหลมาอ่าดันได้อย่างนี้ก็ยังเชิงช่วยครับ ผมยังดูสกอร์นี้ยังไม่เปิดเลยครับลูกนี้หลุดออก อ่าเวลานอกเวลานอกของทางด้าน เอส แอล เอ็ม อ้นศิริราช เอ็กซ์ ซี เค โอ้ยังเหลืออีกสองคู่ครับมันหยุดติ๋งครับวันนี้
เวลา
ประชาชนกับสิบแปดปี
ได้บอล ให้ก่อนเด้ออย่าเพิ่งเลี้ยงเชื่อกูเอาจริงๆยิงให้แล้วเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเขาส่งคืนเนี่ยมึงค่อยเลี้ยงแต่ว่าได้ปุ๊บให้ก่อน ได้แล้วเขาส่งเทป เอาแต่มึงคิดดูมึงมองบอลใช่ไหมแล้วคนอื่นมองมึงอ่ะกี่คนอ่ะเอามันรอรวบมึงอ่ะ มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้ว ชกไปโลด เอ้ยเอาเลย เดี๋ยวน้ำบอลใจเย็น ไม่เลี้ยงเลยรวบเลยเดี๋ยวกูช่วย
มาอยู่ในช่วง ท้ายๆของ ครึ่งแรกแล้ว สกอร์ยังไม่ ขยับเปิดมา เอส แอล เอ็ม ลูกนี้ โดนโดนทางด้านโตกลับโตกลับแล้วยิงครับลูกนี้ ยังไม่แรงพอ
เออเอาหน่อยเว้ย
ออกมา โอ้ย มาเลย อุปถัมภ์ใจผมจับลูกนี้ไม่ได้
ยิงเหมือนลูกโป่งสวรรค์เลยว่ะ เวลากูยิงเหมือนกันเนี่ยเหมือนลูกโป่งสวรรค์อ่ะมันยิงยังไงไม่รู้อ่ะ
หลาย ลูกนี้ อ่า
ว่ามันเล่นเยอะ
สุดท้ายไปโดนทางด้านสุภวัฒน์ ออก
เฮ้ยเนี่ย โอ้เดินไม่ดีเนี่ย
เอส แอล เอ็ม ยกมาครับตรงนี้ ออกอีกแล้ว
เฮ้ยตามซ้อมเนี่ยตามซ้อมมาเนี่ย
มา มาเลย อยู่ที่ ชนาทิพย์ ชนาทิพย์เปิด
เอา
กรรมการบอกว่า ผู้เล่นของ เอส แอล เอ็ม นั้นน่ะ ไปทำฟาวครับไปทำฟาว
แปด
อาจิรวินเปิด ยิงครับลูกนี้
มีน้อยมาแล้ว
และ เดินต่อโอ้ยไอ้ตัวเล็กลงไป
ไม่ได้เสียจูมา
นี่ทางด้าน เอส แอล เอ็ม ได้ มาอยู่ในของทางด้าน มาลี มาลีไม่แล้วมาลีปักเอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาเว้ย
โดนจิรวินครับเท้าออกไป
ไอ้แปดเอาหน่อย
เออ
มุมดวงของ เอส แอล เอ็ม ยก ชิปมา ชิปมาอย่างนี้ และ โอ้ โอ้ลูกนี้หลุดมาหลุดมา อากลับมาที่ จิรวิน จิรวินก็ยิงครับลูกนี้
อย่าเสียลูกแรกก็พอหมดกำลังใจอ่ะกูบอกเลย
มาลี โอ้ยลูกนี้หนึบเลยครับหนึบเลยไม่กระชอก และ โอ้ สุดท้ายไปดูเรื่องของทางด้าน เอส แอล เอ็ม ชนาทิพย์ไม่เล่น โอ้ ยาวยาวมา และลูกนี้มาลี มาลีวิทยาโอ้สไลด์อย่างนี้ไปโดนเท้าอย่างนี้ดัง
ไอ้น้อยลอง
อ่าไม่โดนบอลครับไม่โดนบอลอย่างนี้ก็เป็นการฟาวล์ และ เอส แอล เอ็ม ทำยังไงครับตรงนี้
รอซ้ำรอซ้ำเฮ้ยสมาธิสมาธิ น้อยเคลื่อน ไอ้เตี้ย
โอ้โหลูกนี้จะเปิดให้มันย้อยครับ
ไอ้กับปั้นเนาะแม่งเป็นยัดเล่นเหรอ
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
มาลี ตก บอลมา อ่า เอส แอล เอ็ม ว่ายังไง แทงบอลกลับมา และลูกนี้หลุดมา หลุดมา โอ้ยโตกลับ ตึงโตกลับ
เยี่ยม
มายังไงครับมาลีเอสเอ็ม
เยี่ยม
อย่า
เอา
แม่
อะไรอะไรวะ
โอ้ยบีแล้วบีแล้วครับสำหรับมารี เอส เอ็ม ไม่ให้ไม่ให้ผ่านง่ายๆแล้วเวลาก็หมดไปครับศูนย์ศูนย์อยู่ครับบอลคู่นี้